สรุปมหากาพย์ดราม่าเงินบริจาควัดพระบาทน้ำพุ ก่อนหลวงพ่ออลงกตหมอบีทูตสื่อวิญญาณ โดนรวบ ช็อกกันทั้งประเทศหลังจากที่ตำรวจกองบังคับการปราบปราม เข้าจับกุมตัวพระราชวิสุทธิประชานาถหรือหลวงพ่ออลงกตอดีตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ และหมอบีทูตสื่อวิญญาณ หรือนายเสกสรรทรัพย์สืบสกุล ก่อนนำตัวมาสอบปากคำที่สอบสวนกลาง เพื่อทำการสอบปากคำเป็นมหากาพย์ดราม่าที่ทั้งประเทศให้ความสนใจ วันนี้เราจะพาคุณย้อนจุดเริ่มต้นการดราม่าก่อนมาถึงวันนี้ จุดเริ่มต้นมหากาพย์เงินบริจาค 70 ถึง 30 ดราม่าเริ่มต้นจาก 3 คนดัง ดร.ตรินโพรักษา เจอ้าปากค้าง รอสอดนัย ปรีชาเพิ่มประสิทธิ์ ออกมาโพสต์ในประเด็นเดียวถึงเรื่องเงินบริจาค ทีมมีส่วนแบ่งวัดกรรมการ 70 ต่อ 30 จนชาวเน็ตแห่เดากันยกใหญ่ว่าหมายถึงใคร ข้อสงสัยหลายเรื่องหมอบีกับพระอลงกต ต่อมามีการเปิดเผยว่าหมอดูคนดังได้ขอทางวัดเพื่อเปิดบัญชีที่มีชื่อตัวเองต่อท้าย เพื่อนำเงินไปทำโครงการต่างๆ โดยทนายเกิดผลในฐานะได้รับมอบหมายจากวัดพระบาทน้ำพุในขณะนั้น เปิดเผยว่าเลขที่ของหมอดูคนดังออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าหลวงพ่อได้รับเงินไม่ครบ เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุเปิดเผยว่ายอดเงินบริจาคที่ได้มาเป็นเงินสด ยอดเงินไม่ตรงกันหลายล้าน ขณะที่อดีตทีมงานอีกคนอ้างว่าเคยทำงานกับหมอบีช่วงปี 2560 ถึง 2566 แฉปมรวยเร็วผิดปกติ ใช้ภาพในอินเทอร์เน็ตสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง รวมถึงค่าตัวในการปราบผี ที่อ้างว่าหมอบีเคยพูดปราบผีได้ครั้งละ 10 ล้าน หมอบีแจงเงินบริจาคทุกอย่างเป็นดำริหลวงพ่ออลงกต หมอบีทูตสื่อวิญญาณเคลื่อนไหวหลังจากออกจากโรงพยาบาล ยืนยันความบริสุทธิ์พร้อมตอบทุกประเด็นคำถาม ก่อนเข้าพบตำรวจกองปราบช่วงค่ำของวันที่ 7 สิงหาคม 2568 หลังถูกวิจารณ์หนักปมเปิดรับบริจาคเงินให้วัดพระบาทน้ำพุ ขณะเดียวกันหมอบีได้ออกมาตอบโต้เรื่องเงินบริจาคส่วนแบ่งเงินกับทางวัด 70 ต่อ 30 นั้นไม่เป็นความจริง เงินที่ได้รับบริจาคมายืนยันว่าถวายหลวงพ่ออลงกตครบทุกบาททุกสตางค์ส่วนหลวงพ่อจะเอาไปทำอะไรก็เป็นเรื่องของหลวงพ่อ การเปิดบัญชีมีเอกสารยินยอมจากหลวงพ่อถูกต้อง นอกจากนี้ยังได้ชี้แจงกรณีที่ถูกกล่าวอ้างว่านำเงินบริจาคสร้างสถานปฏิบัติธรรมไปสร้างบ้านมูลค่ากว่า 30 ล้านบาทนั้นไม่เป็นความจริง โดยเปิดเผยที่มาของเงินที่ใช้ก่อสร้างบ้านมาจากเงินครอบครัว เงินส่วนตัว เงินปราบผี พร้อมเปิดเผยทิ้งท้ายว่าส่วนใหญ่ใช้เงินสดสร้างบ้าน เพราะเป็นคนชอบเงินสดไม่ชอบฝากธนาคาร ทั้งนี้ตนได้ยกรถของครอบครัวที่ถูกวิจารณ์ให้หลวงพ่ออลงกตเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ แจงภาพจากอินเทอร์เน็ตสร้างตัวตน หมอบียอมรับว่านำรูปมาจากอินเทอร์เน็ต เพราะเมื่อก่อนเดินทางคนเดียวไม่มีเวลาถ่ายภาพ จึงใช้ภาพเหล่านี้บรรยายเหตุการณ์ 9 สิงหาคม 2568 หลวงพ่ออลงกตเปิดใจยอมรับเซ็นเอกสารอ่านไม่ถี่ถ้วน เอกสารที่หมอบีนำมาให้เซ็นมีอยู่2ประเภท คือเอกสารการรับเงินและเอกสารโครงการ ซึ่งเจ้าอาวาสตอนเซ็นจะดูทุกฉบับ แต่ก็ยอมรับว่าไม่ค่อยได้อ่านอย่างละเอียด เพราะมีเรื่องความไว้ใจ แต่เชื่อว่าไม่มีการสอดไส้ ส่วนเรื่องตัวเลขไม่ตรง หรือรายละเอียดต่างๆ จะต้องรอหมอบีออกมาชี้แจง ทนายเกิดผลประกาศถอนตัว 10 สิงหาคม 2568 ทนายเกิดผลแก้วเกิด ขอถอนตัวจากการเป็นทนายวัดพระบาทน้ำพุ เหตุผลเพราะปัญหาสุขภาพ พร้อมเผยว่าเรื่องที่ถอนตัวไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย เพราะหลวงพ่อแจ้งกับตนว่ามีคณะทำงานจากสภาทนายความมาดูแลแล้ว หลวงพ่อไว้วางใจเขาไปแล้ว ตนก็ไม่อยากก้าวล่วง ต่อมาสภาทนายความได้เผยแพร่ประกาศกรณีไม่สามารถตั้งทีมทนายความเข้ามาดูแลคดีวัดพระบาทน้ำพุ เนื่องจากไม่เข้าหลักเกณฑ์การขอความช่วยเหลือทางกฎหมาย ส่วนที่ทนายเกิดผลถอนตัวเป็นเรื่องส่วนบุคคล วัดแจงภาพที่ดิน 2,000 ไร่เป็นแค่ชื่อโครงการ นอกจากนี้ในโซเชียลยังมีการออกมาให้เบาะแสเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน 2,000 ไร่ ที่ทางวัดได้นำเงินบริจาคซื้อไว้ แต่เป็นในนามของไวยาวัจกรคนเก่า ที่เสียชีวิตไปแล้วทำให้ที่ดินดังกล่าวตกเป็นของทายาทแทนที่จะเป็นของวัด โดยไวยาวัจกรวัดพระบาทน้ำพุคนปัจจุบัน ได้ออกมาชี้แจงในประเด็นนี้ว่า ที่ดิน 2,000 ไร่เป็นเพียงชื่อโครงการเท่านั้น สมมุติชื่อว่าเป็นโครงการ 2,000 ไร่ แต่เนื้อที่จริงๆไม่แน่ชัด เนื่องจากมีขนาดใหญ่ เงินที่เอาไปซื้อที่ดินไม่ทราบว่ามาจากไหน เพราะตนเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งได้ 2 ปี อย่างไรก็ตาม ยังมีประเด็นเรื่องที่ทายาทไม่ยอมคืนที่ดิน โดยอ้างว่าอยากได้ก็ไปฟ้องเอา แต่ทางด้านทายาทไวยาวัจกรคนเก่า ร้องขอความเป็นธรรมผ่านรายการโหนกระแส เผยว่าไม่เป็นความจริง และกำลังดำเนินการส่งคืน ยืนยันว่าไม่เคยพูดให้ไปฟ้องเอา หมอบีให้ปากคำเพิ่มเติม 12 สิงหาคม 2568 ภายหลังจากที่หมอบีให้ปากคำกับพนักงานสืบสวนกองบังคับการปราบปรามเพิ่มเติมเป็นเวลานานกว่า 6 ชั่วโมง เกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาคไม่เคยเก็บไว้กับตัว ถวายหลวงพ่ออลงกตทั้งหมด ส่วนเรื่องรถวัดที่หมอบีครอบครอง ตนได้ให้รายละเอียดกับทางตำรวจไปแล้ว นอกจากนี้หมอบียังได้กล่าวขอโทษดร.ตรินที่เคยพูดจาไม่ดีใส่
บิ๊กเต๋าเผยคำให้การของหมอบีไม่เหมือนกัน ส่วนหลวงพ่ออลงกตหากมั่นใจในข้อมูลสามารถเข้าพบเจ้าหน้าที่ได้เลย บิ๊กเต๋ามองว่าต่างคนก็ต่างพยายามที่จะเอาตัวรอด หรืออาจจะพยายามช่วยกันเพื่อให้ตัวเองรอด แต่ข้อมูลและข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นตำรวจได้ตรวจสอบมาตลอด ปริศนาในวัดพระบาทน้ำพุและหลวงพ่ออลงกต นอกจากประเด็นร้อนของหมอบี แล้วประชาชนยังให้ความสนใจถึงหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ ทั้งเรื่องเงินบริจาคโครงการและมูลนิธิต่างๆ รวมถึงเรื่องที่ดินที่ไม่เป็นชื่อวัด แต่อีกประเด็นที่ถูกขุดขึ้นมาทำให้หลายคนอึ้งคือ เรื่องพยาบาลจิตอาสา เรื่องราวของพยาบาลสาวชาวสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเคยทำงานดูแลคนไข้โรคเอดส์ระยะท้าย ในวัดพระบาทน้ำพุ ออกมาแฉถูกข่มขู่หลังจ่ายยาต้านไวรัส พร้อมไล่ออกจากวัด ซึ่งนายแพทย์มนูญ ลีชเวงวงศ์ที่ปรึกษาสมาคมโรคเอดส์แห่งประเทศไทย และอดีตนายกสมาคมโรคเอดส์แห่งประเทศไทย ยืนยันว่าคำพูดของพยาบาลคนนั้นเป็นเรื่องจริง จึงทำให้มีการเริ่มลงพื้นที่ตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ อาคารถูกทิ้งร้างของบริจาคหมดอายุ จากการลงพื้นที่ตรวจสอบอาคารเมตตาสูง 4 ชั้น พบว่าแต่ละชั้นมีสภาพทรุดโทรมไม่ได้ใช้งาน ของถูกวางทิ้งกระจัดกระจาย สกปรก ทางวัดให้ข้อมูลว่า อาคารดังกล่าวเคยเป็นที่รองรับสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อจริง แต่ลิงมารบกวนทำอาคารพังจนต้องย้ายออก ส่วนข้าวของต่างๆที่เห็นวางเกลื่อน ก็เป็นของที่ชาวบ้านมาบริจาคในช่วงสถานการณ์โควิด-19 แต่หมดอายุแล้ว ทางวัดอยู่ระหว่างการดำเนินการนำไปทิ้ง และทำความสะอาดบูรณะอาคาร เพื่อเอาไว้ใช้ประโยชน์ในอนาคต พร้อมยืนยันว่าไม่ได้นำของบริจาคมาทิ้งแต่อย่างใด โดยทางวัดขอเวลาทำความสะอาด 1 สัปดาห์
สาธารณสุขลงตรวจพบศพ 20 ศพทิ้งให้แห้งในอาคารกระทรวงสาธารณสุข ลุยตรวจวัดพระบาทน้ำพุ พบศพ 20 ศพปล่อยให้แห้ง ซึ่งสภาพศพเก็บมาหลายสิบปี นายกองตรี ดร.ธนกฤต จิตอารีรัตน์ เลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข เผยว่าศพต้องไปฌาปนกิจ โดยฟันธงว่าการเก็บศพผิดกฎหมายแน่นอน นอกจากนี้ มหาหมียังคาดว่าผิดพรบสุสาน เพราะไม่มีการขออนุญาตท้องถิ่น ขณะที่ทางวัดออกมาชี้แจงว่า มีเอกสารเกี่ยวกับศพครบถ้วน ยืนยันว่าก่อนเสียชีวิต ผู้ป่วยมีการเซ็นยินยอมให้อุทิศร่างกับทางวัด บางศพมีญาติและมีพยานร่วมเซ็นยินยอมด้วย เปิดเผยถึงการนำศพมาตั้งไว้ในศาลาดังกล่าว เพราะต้องการจัดไว้เป็นอุทาหรณ์ โดยทางวัดยอมเผาศพตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ ต่อมาเทศบาลเขาสามยอด สั่งเปรียบเทียบปรับศพละ 2,000 บาท วัดพระบาทน้ำพุ ฐานเก็บศพไว้โดยไม่อนุญาต ผิดพรบสุสานและฌาปนสถาน พ.ศ.
2528 เกรียงไกร อลงกต สรุป หลวงพ่อคือใคร เรื่องราวยังไม่จบ ดราม่าต่อเพราะชื่อหลวงพ่ออลงกตซ้ำกับนายอลงกตพลหมุก อดีตข้าราชการที่เสียชีวิตไปแล้ว นอกจากนี้ยังพบว่ามีการใช้หมายเลขบัตรประชาชนของนายอลงกตพลหมุก ผูกกับบัญชีของมูลนิธินี้ ซึ่งต้องตรวจสอบต่อไป อย่างไรก็ตาม มีการเปิดเผยข้อมูลไทม์ไลน์การเปลี่ยนชื่อของหลวงพ่ออลงกต รายละเอียดระบุว่าทำสูจิบัตร 2503 ในชื่อ ไกร เพชรแก้ว จากนั้นเข้าสู่ระบบทะเบียนบ้านเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2503 ซึ่งณขณะนั้นประเทศไทยไม่ได้มีการใช้เลข 13 หลัก กระทั่งวันที่ 26 ธันวาคม 2527 ไทยเริ่มใช้เลข 13 หลัก จึงทำการเปลี่ยนชื่อเป็นนายเกรียงไกร เพชรแก้ว โดยตั้งแต่ปี 2503 ถึง 2559 นายเกรียงไกร เพชรแก้ว ไม่ปรากฏรูปถ่ายในทะเบียนราษฎร์เพราะไม่เคยทำบัตรประชาชนตลอด 49 ปี 2 มีนาคม 2552 ทำบัตรประชาชนครั้งแรก ชื่อเดิมเกรียงไกรเพชรแก้ว ชื่อใหม่ พระราชวิสุทธิประชานาถ อลงกต พูลหมุก จากนั้นทำบัตรใหม่ครั้งที่สอง เนื่องจากบัตรหมดอายุ จึงเปลี่ยนชื่อเป็นพระอุดมประชาธร อลงกต พูลหมุก จากนั้นเปลี่ยนใหม่อีกครั้ง ชื่อพระราชวิสุทธิประชานาถ อลงกต พูลหมุก สาเหตุที่เปลี่ยน เพราะเรื่องสมณศักดิ์ หลวงพ่ออลงกต หมอบี โดนรวบ 26 ตุลาคม 2568 เวลา 02 นาฬิกา 2 นาที พันตำรวจตรีเอกรัฐ จันมณี ตำแหน่ง สว กก 1 กองบังคับการปราบปราม บปป พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ แจ้งว่า เมื่อเวลา 01 นาฬิกาที่ผ่านมา ได้ร่วมกันจับกุมตัวพระราชวิสุทธิประชานาถ อลงกต ติกขปัญโญ หรือหลวงพ่ออลงกต อดีตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ จับกุมได้ที่มูลนิธิใจฟ้า ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยจับกุมในฐานะผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ที่ จ 81/2565 ลงวันที่ 22 สิงหาคม 2569 ด้วยมีอันคุณสมบูรณ์เชื่อว่า ทุจริตยักยอกเงินบริจาคของวัดพระบาทน้ำพุ เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตน หรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต หรือโดยทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสีย ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงาน มีหน้าที่ซื้อ ทำ จัดการ หรือรักษาทรัพย์ใด เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ฟอกเงิน และสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงิน จึงได้ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขณะที่ทางตำรวจสอบสวนกลาง CIB นำโดยพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดช ผู้บัญชาการสบจิรภาพ สั่งการให้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้ว พลตำรวจตรีสุวัฒน์ แสงนุ่ม รอง ผบก. พลตำรวจตรีวิทยา ศรีประเสริฐภาพ ผบก. พลตำรวจตรีประสงค์ เฉลิมพันธ์ ผบก. พลตำรวจเอกมนูญ แก้วก่ำ ผู้กำกับการ 1 บกป. ปิดล้อมตรวจค้น 17 จุด ในพื้นที่กรุงเทพ ลพบุรี เพื่อควบคุมหลวงพ่ออลงกต เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดลพบุรี และนายเสกสรร ทรัพย์สืบสกุล หรือหมอบี ทูตสื่อวิญญาณ ตามหมายจับความผิดตามมาตรา 147 157 และฟอกเงิน นอกจากนี้ยังจับกุมนายเสกสรร ทรัพย์สืบสกุล หรือหมอบี ทูตสื่อวิญญาณ เจ้าของเพจงมงายสไตล์หมอบี ที่ถูกร้องเรียนว่าส่อทุจริตเงินบริจาควัดพระบาทน้ำพุ อย่างไรก็ตาม อยู่ระหว่างการนำตัวผู้ต้องหาเข้ามายังกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เพื่อสอบสวนและจะมีการแถลงข่าวจากผู้บัญชาการต่อไป มหากาพย์เงินบริจาควัดพระบาทน้ำพุ จากจุดเริ่มต้นที่ใครหลายคนคิดว่าเป็นเพียงการช่วยเหลือผู้ป่วย แต่กลับกลายเป็นเรื่องราวดราม่าที่ซับซ้อน ก่อให้เกิดคำถามตามมามากมายว่า สุดท้ายแล้ว ใครกันแน่ที่เสียประโยชน์ ใครได้ประโยชน์ และแท้จริงแล้ว ความศรัทธาของชาวพุทธถูกใช้ไปในทิศทางใด เรื่องนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะทุกการเคลื่อนไหวของหลวงพ่ออลงกตและหมอบี ทูตสื่อวิญญาณ กำลังถูกจับตามองอย่างเข้มข้น และเบื้องหลังที่แท้จริงอาจกำลังรอวันถูกเปิดเผย อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพราะในครั้งต่อไป เราจะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวลึกลับอาถรรพ์และเบื้องลึกเบื้องหลังที่คุณอาจไม่เคยรู้ แล้วคุณจะพบว่าความจริงบางครั้งน่ากลัวกว่าที่คิด